ที่ดินสร้างตนเอง ราษฎรหรือชาวบ้านที่อยู่อาศัยมานาน หลายสิบปี ออกเลขบ้าน มีน้ำไฟมีประปามีถนนหนทาง มีโรงเรียนมีวัด มีสถานพยาบาล มีความเจริญเข้ามา แล้วยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆควรจะต้องทำยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ มุมมองของนักกฎหมายคนหนึ่งให้พวกเราฟังนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นของชาวบ้านตอนนี้คืออะไร ชาวบ้านที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนิคม ชาวบ้านที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์นค1นค3ยังไม่มีโฉนดหรือนค3ที่ออกในพื้นที่นิคม ที่ทำกิน ที่สร้างบ้านพักอาศัยในพื้นที่ของนิคมเนี่ย ปัจจุบันได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ปัญหาส่วนใหญ่เอาส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็คือ1อยู่อาศัยได้ ทำกินได้ นะครับแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ เอาไปจำนองไม่ได้ เอาไปค้ำประกันไม่ได้ ซื้อขายจ่ายโอนไม่ได้นะ แต่ตอนนี้คือท่านอยู่อาศัยได้ทำกินได้ นะ แต่หลายๆคนหลายๆท่านก็อาจจะมองว่า มันยังไม่มั่นคง ไม่รู้จะถูกขับไล่ออกเมื่อไหร่ไม่รู้จะสั่ง รื้อถอนเมื่อไหร่ อยากจะหาอะไรเป็นหลักประกันให้กับชาวบ้านให้หน่อย ตรงนี้ ควรจะทำยังไง ถ้าเรามาดูจากกฎหมายหลักที่เกี่ยวข้องก็คือพรบจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ2511เนี่ย ไม่ได้มีมาตราใดนะเป็นบทบังคับนะไม่มีบังคับนะว่า เจ้าหน้าที่รัฐหรืออธิบดี กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยไม่มีมาตราใดบังคับว่าให้ท่านจะต้อง รับสมาชิก ที่อยู่ในพื้นที่นิคมเข้าเป็นสมาชิกนิคมทุกคนทุกรายไม่มีบังคับนะครับ การที่จะรับ สมาชิกก็เป็นสมาชิกนิคมเนี่ย จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่รับก็ได้ถ้าใครที่คุณสมบัติไม่ครบถ้วน นะครับ สองการที่ออกเอกสารสิทธิ์ให้ไม่ว่าจะเป็นนค1นค3หรือนค3ไปออกโฉนดเนี่ย ก็จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข วิธีการที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นเหมือนกัน นั่นหมายความว่าไม่ใช่จะออกให้ทุกรายไม่ใช่จะออกให้ทุกคน นะครับไม่ใช่ ฉันว่าสิ่งที่พวกเราควรทำคือควรจะไปยื่นขอเข้าเป็นสมาชิกนิคมก่อน ซึ่งนิคมต่างๆก็จะมีผู้ปกครองนิคมหรือเจ้านิคม ของแต่ละพื้นที่ ดูที่ว่าเขาเปิดโอกาสให้รับสมาชิกเพิ่มหรือยัง มีไหม ถ้ามีก็ยื่นเอกสารยื่นหนังสือตามหลักเกณฑ์ขั้นตอน ที่นิคมกำหนด เสนอไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด นะ แต่ถ้ายังไม่มีตรงนี้เราไปดำเนินการตรงนี้ก่อน ไปพูดคุย ไป ถามหลักเกณฑ์เงื่อนไขไปขอความร่วมมือให้ทางนิคม เปิดรับ สมาชิกนิคมเพิ่ม ซึ่งคนที่จะเป็นสมาชิกนิคมก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขและมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด นะครับตามที่กฎหมายกำหนด ประเด็นต่อมาคือ พอเราอยู่ครบ พอเรามีคุณสมบัติครบ สามารถยื่นขอเป็นสมาชิกนิคมได้เนี่ย ถ้าเขารับเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยเราทำกินมา ต่อเนื่องนะครับ ทำกินต่อเนื่องนะครับอย่าเว้นนะครับถ้าเมื่อไหร่ทิ้งร้างเกิน6เดือนเนี่ย ถือว่าท่านเสียสิทธิ์เลย การใช้ประโยชน์ในที่ดินนิคม นะครับ เราต้องทำต่อเนื่องแล้วถึงจะมีสิทธิ์ไปขอออก เอกสารสิทธิ์ที่ดินนค3ในพื้นที่นิคมสร้างตนเอง ผมใช้คำว่ามีสิทธิ์ไปยื่นขอเอกสารสิทธิ์นะครับ และก็ยังไม่มีกฎหมายบอกบังคับว่าจะต้องออกให้ทุกรายนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตรวจคุณสมบัติ เป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดไหม นะครับ และมันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ ผมมองว่า คนที่อยู่มานานก็จริงอยู่แต่คุณสมบัติไม่ได้ไม่ผ่าน เช่นอาจจะคนที่ มีพื้นที่ทำกิน อยู่แล้ว แล้วก็มาจับจองมาขยับขยาย พื้นที่นิคมเพิ่ม อันนี้ก็อาจจะ อยู่นอกกรอบ นะ คนที่มีอาชีพ หน้าที่การงาน ที่ดีอยู่แล้วมีรายได้ เพียงพอที่จะดำรงชีพอยู่แล้วเข้ามาอยู่ในพื้นที่นิคมนี่ก็อาจจะเป็นส่วนที่ ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขคุณสมบัติที่ กฎหมายกำหนด นะครับ แต่นะครับกฎหมายพรบจัดที่ดินเพื่อการครองชีพเนี่ย2511ก็ได้เปิดโอกาสให้ ทั้งผู้ประกอบการ ทั้งคนที่ไม่ใช่สมาชิกนิคมเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่นิคมได้ อาจจะมาสร้าง โรงงานอุตสาหกรรมมาสร้างที่พักตากอากาศมาสร้างรีสอร์ท หรือมาขออนุญาตใช้ ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่นิคมได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีก่อนนะครับต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีก่อน ซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยก็มีกฎหมายที่ เกี่ยวข้องกฎหมายลูกนะคือทาง กรมเองเนี่ยเมื่อก่อนกรมประชาสงเคราะห์นะครับปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นกรม พัฒนา สังคมและสวัสดิการ ซึ่งระเบียบกรมเนี่ยเคย ออกระเบียบมาว่าด้วยการใช้ที่ดินทำกิจการอื่น ในเขตนิคมสร้างตนเอง2535ครับ ตัวกรมเองก็มีการออกระเบียบดังกล่าวเนี่ยตั้งแต่ปี 2535 นะครับให้ สามารถขออนุญาตประกอบกิจการอื่นที่ นอกเหนือจากเกษตรกรรมได้ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เป็นสมาชิกของ นิคมสร้างตนเองหรือคนที่ไม่ใช่สมาชิกของนิคมสร้างตนเองก็ได้ สามารถมาขออนุญาตสร้าง รีสอร์ทโรงแรมที่พักตากอากาศโรงงานอุตสาหกรรมสำนักงานต่างๆในพื้นที่นิคมได้ ตรงนี้หมายความว่าอะไรกฎหมายตรงนี้มันเปิดกว้างมากกว่าพื้นที่ที่ดินสวก สวกคือเพื่อการเกษตรเป็นหลักล้วนๆเลยสวกก็เพิ่งมามีการแก้ไขกฎหมายเมื่อปี2ปีที่ผ่านมา ให้มีการ ขออนุญาตใช้พื้นที่สวก ทำกิจการประเภทอื่นๆได้ มีความยืดหยุ่นมากขึ้น กว่าเดิม แต่ที่ดินนิคมสร้างตนเองเนี่ยมีมานานแล้วตั้งแต่ปี35 34ก็มี เรื่องการสร้างอาคารในพื้นที่นิคม เป็นอาคารร้านค้านะ อาจจะทำเองหรืออาจจะให้บุคคลอื่นมา ดำเนินกิจการแทนก็ได้ นั่นหมายความว่าอะไร ทางกฎหมายเองก็เปิดกว้าง คำว่านิคมสร้างตนเองเนี่ย ชื่อมันก็บอกแล้วว่าต้องการให้ชุมชน ช่วยเหลือตัวเองได้ต้องการให้ชุมชนมีการเจริญเติบโต มีการสร้างงาน สร้างอาชีพสร้างรายได้ในพื้นที่ชุมชน ทั้งนี้กิจการต่างๆที่จะมาขออนุญาตในพื้นที่เนี่ยต้องไม่ไปกระทบกับ ไม่ไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ไปก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญสมาชิกในชุมชนนิคมสร้างตนเองก็มีโอกาสที่จะขอได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมายความว่าท่านต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีก่อนถึงจะดำเนินการได้นะครับ อันนี้สำคัญเนาะฉะนั้นก็ฝากนะพวกเราที่พี่น้องคนไหนที่อยู่ในพื้นที่นิคมนะครับ ลองไปติดต่อในส่วนตรงนี้ก่อนว่า มันมีช่องทางไหน ที่จะเปิดรับสมาชิกนิคมเพิ่มขึ้นบ้าง เพื่อให้ชาวบ้านที่พักอาศัยในพื้นที่นิคมเนี่ย ได้อยู่แบบ ถูกต้อง คือมีสิทธิ์ในการที่อยู่ในพื้นที่นิคม ถ้ารับเป็นสมาชิกแล้วอยู่อาศัยได้ การรับเป็นสมาชิกได้อยู่อาศัยได้และมีการต้องมีการผมเข้าใจว่าจะต้องมีการไปรังวัด แปลงที่ดินที่ครอบครองอยู่ ว่าของใครยังไง และรับเข้าเป็นสมาชิกให้มันถูกต้องไอ้ตรงนี้น่ะถ้ารับเป็นสมาชิกปุ๊บจะทำให้หนึ่งป้องกันปัญหาเรื่องการจะถูกฟ้องขับไล่ ให้รื้อถอนตรงนี้จะไม่มีแล้ว แต่อย่าเพิ่งไปเร่งด่วนไปขอเอกสารสิทธิ์ อย่าเพิ่งไปเร่งด่วนในการขอนค1นค3หรือขอโฉนด เบื้องต้นขอให้รับเป็นสมาชิกนิคมก่อน เบื้องต้นขอให้เราได้ใช้ประโยชน์ในที่ดินนิคมถูกต้องตามกฎหมายก่อน เอาตรงนี้ก่อน ผมมองว่ามันเป็นไปได้ การที่รัฐจะอนุญาตหรืออธิบดีอนุญาตให้ทำประโยชน์ในพื้นที่ หรือ รับเข้าเป็นสมาชิกนิคมเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมเนี่ยจากเดิมเนี่ย มันเป็นไปได้เพราะอยู่มานาน การรับเข้าเป็นสมาชิกนิคมก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องออกโฉนดหรือนค3ทุกรายเสมอไป อันนี้เป็นส่วนที่ผมมองว่า สามารถที่จะ ดำเนินการส่วนนี้ได้ และมีโอกาสเป็นไปได้สูงมีโอกาสเป็นไปได้สูง นะครับ ขอให้รับเป็นสมาชิกก่อนและขอให้เรามีสิทธิ์ ตามกฎหมายที่จะทำกินทำประโยชน์ในพื้นที่ ถ้าเกิดท่านใดที่มีความประสงค์จะประกอบกิจการอื่นนอกเหนือจากเกษตรกรรมก็ขออนุญาตจากอธิบดีให้ถูกต้องก่อนที่จะประกอบกิจการนั้นๆนะครับ ใครที่มี ปัญหามีความเห็นต่างมีข้อมูลเพิ่มเติมจากที่ผมแบ่งปัน ฝากทิ้งท้ายไว้ใต้โพสต์นี้นะครับสำหรับวันนี้เอาประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ